สวัสดีครับนี่ผม Jameindy นะครับวันนี้อยู่ในเกมที่ชื่อว่า Pre Master นะครับสำหรับเกมตัวนี้นะครับสไตล์เกม Sifu นั่นเองนะครับผมเกมการต่อสู้แบบกังฟูอะไรทำนองนี้นะครับแต่ว่าเกมนี้ต้องบอกก่อนว่าเข้าเกมค่อนข้างยากเนาะใครไม่รีบก็รอกันไปก่อนนะครับเดี๋ยวพาท่านผู้ชมไปชมบรรยากาศในเกมกันครับโอเคครับผมนะตอนนี้เราอยู่ในบรรยากาศตัวเกมเป็นที่เรียบร้อยแล้วนั่นเองสำหรับเกมตัวนี้เนาะนี่เป็นบรรยากาศตัวเมืองที่เราอยู่นะครับ นี่ก็จะเป็นประมาณนี้เนาะตัวละครก็สามารถอาจโจมตีพวกท่าทางต่างๆพวกเหมือนกังฟูหรืออะไรแบบนี้ได้นะท่านผู้ชมครับโอเคการเล่นนะครับก็จะมีในส่วนของตัวภารกิจอยู่นะครับเขาจะบอกเรานะว่าเดินมาตรงนี้นะครับ อ่า มาคุยกันก่อนนะครับ นี่ ตัวเกมมีภาษาเดียวนะครับบอกเลยว่ามันเข้าค่อนข้างยากนิดหนึ่งนะครับสำหรับใครที่จะลองเล่นนะครับตัวเกมจะเป็นแค่เวอร์ชันอ่า tutorial นะครับก็คือเวอร์ชันทดลองเล่นเท่านั้นเองนะครับ เดี๋ยวลองวิ่งไปเลย เอาเดี๋ยว ขึ้นไปข้างบนนี่ว่ะ ขึ้นไปครับ ก่อนที่จะต่อสู้นะครับมาทำความรู้จัก หัวหน้ากงหัวหน้าแก๊งกันก่อนใช่ไหม นี่ครับมา มามามา นี่ครับไอเอาเรื่องไหมเฮ้ยถือว่าเอ่อน่าเล่นพอสมควรเลยนะ ปึ๊บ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 ไอ มีขาดำของซันจิด้วยไม่น่าใช่ท่านผู้ชม <laughs> เออหือ นี่เออยังไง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  ยังไง ปึ๊บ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  อือ จริงๆมันจะมีพวกท่าการกดคอมโบต่างๆอะไรแบบนี้ด้วยนะครับเราสามารถดูที่ตัว setting ได้นะครับมันจะมีท่าทางแบบนี้ให้เรากดอยู่นะครับแต่ว่าไอ้ท่าพวกนี้มันต้องรอปลดล็อกก่อนนะ เฮ้ยเดี๋ยวเก็บของกัน วิ่งขึ้นไปเลยนะครับไปลุยกับเขาเลยนะ มาถึงก็เป็นขาโหดเลยนะ มาครับ นี่ครับเปิดตัวมาอย่างแจ่มเลยนะครับเดี๋ยวผมปิดตรงนี้ไปก่อน มา นี่ครับท้าสู้กันใช่ไหมเนี่ย
看你若不敢为，
ได้สู้ไหมพี่น้อง
相见三，口气不小。
ไม่มีสกิปด้วยท่านผู้ชมครับมานี่ครับนี่ครับ นี่นี่ เอาเรื่องไหมจริงๆมีการบล็อกด้วยนะ เนี่ย กัน นะโจมตีดิพี่ลองตีดิ นี่ครับนี่นี่ โอ้ยโดนโดนโดนโอ้โหโดนไปแล้ว ไม่น่าไปกันเล่นเลยท่านผู้ชม <laughs> โอ้ยโดนรัวๆเลย <laughs> โดนกระทืบรัวๆเลยเดี๋ยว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 ออกมาก่อนอ่ะตั้งหลักแล้ว นี่ตั้งหลักได้แล้ว นี่ โอ้โอ้โหโอ้โหโอ้โห ยังไงยังไงเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย นี่ <laughs> คือตอนนี้ถ้าใครโจมตีก่อนได้โคตรได้เปรียบเลยนะผู้ชม เรียบร้อยไปครับ สบายสบายมาคนต่อไปครับลุกขึ้นมาครับลุกขึ้นมา
身手不错，
อย่ามัวแต่เดิมน้ำชาอยู่นะครับ
重要的
นี่อย่างกับอาจารย์ยิปมันนะ
小哥，
<laughs> ที่เราเล่นอยู่เนี่ย
不过胡师傅对这是于是医生，我不认识你，祝你好。另外给你说一下，
โอเค อ่ะ ได้เทมมานะครับ
接这个地方现在已经。
เปิดด้านขวาบนดูนะครับ โอเค เข้าไปด้านในไงเนี่ย อ่าฮะ อ๋อ เราต้องไปตรงนู้น ลงไปด้านล่างนี่ครับ ไปต่อภารกิจเปลี่ยนแล้วนะครับ เดี๋ยวว่าตัวละครวิ่งเร็วนะ เฮ้ย ตอนนี้เราไม่ได้เก็บของเลยนี่หว่า ต้องเก็บเองด้วยท่านผู้ชมครับ ตัวละครที่เราต่อสู้เมื่อกี้ เฮ้ย ไปครับ เมืองมันกว้างใหญ่มากนะ สำหรับตรงนี้นะครับ ถือว่าค่อนข้างน่าเล่นเลยนะครับ ถ้า เอาเฮ้ย มีคนมาก่อกวนว่ะ นี่ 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 ยังไงอะพ่อหนุ่ม พ่อหนุ่ม เฮ้ย เฮ้ย ก่อกวนใช่ไหม ปึ๊บ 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 นี่ จัดไปอย่าให้เสียนะ เออ ตาม quest นะครับ ตามทาง เฮ้ย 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 ใจเย็นลูกพี่ เฮ้ย ไม่สู้เฮ้ย เฮ้ย มันจะมาหมดนี่เลยเหรอ เฮ้ย เกินไป เกินไป เดี๋ยวแล้ว เข้าไปข้างในก่อน <laughs> โอ้ มันโจมตีมั่วเลยอะมาแล้วนะครับ ได้เข้าข้างในแล้วนะ เมื่อกี้แม่งหมูป่าไล่ขวิดนะผู้ชม <laughs> เกินไป เนี่ยมันเหมือนอาจารย์ยิปมันไปท้าสู้ในส่วนของสำนักต่างๆเลยนะไปครับ มา เข้ามาครับ เฮ้ย ไม่ต้องลีลาครับเออทำความเคารพก่อนนะครับ เพื่อทำการต่อสู้นะ เฮ้ย มาพ่อหนุ่ม มาสู้กัน นี่ นี่ เปิดก่อนได้เปรียบครับ เปิดก่อนได้เปรียบ เปิดก่อนได้เปรียบ นี่ครับ นี่ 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 โอ้ย โดน นี่ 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 นี่ครับผม โอ้โห ท่าสวยครับ ลุกขึ้นมา ลุกขึ้นมาแล้ว นี่ นี่ เฮ้ย อย่างกับหมัดยงชุน ใช่หรือเปล่า <laughs> ผมก็มั่วไปนะ เรียบร้อยครับ ลงมาแม่สาวน้อยนะครับผม เราเก่งกับเด็กกับผู้หญิงแล้วก็คนแก่นะผู้ชมครับ เฮ้ย ตอนนี้เราเขาใช้อาวุธว่ะ นะ ให้เราเลือกอาวุธใช่ไหม มาเลือกอาวุธกันนะครับ อ่า มันให้เลือกหรือมันบังคับวะเนี่ย บังคับนะ นี่ครับ มา โอ้ อย่างนี้เลยเหรอ นี่ครับ ผมว่าเล่นหมัดมันก็โอเคอยู่แล้วนะ นี่นี่ นี่ผู้หญิงเราก็ไม่เว้นครับผมนี่ผู้หญิงเราก็ไม่เว้นครับ กระทืบซ้ำนะถ้าอ่าจมดินแล้วกระทืบซ้ำครับผม นี่หมัดเราแข็งหมัดเราแข็งหมัดเราแข็งนี่นี่ นี่ โอ้โหเลือดอาบเลย เดี๋ยวหมุนมุมกล้องก่อนนี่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 ยังไง นี่ หืม จริงๆมันจะขึ้นให้บล็อกนะครับเวลาที่ศัตรูโจมตีเรานะ เราสามารถกดบล็อกได้นะ แต่ส่วนใหญ่ผมไม่ได้กดเลย นี่ นี่ โอ้โหโดน นี่นี่นี่เรียบร้อยไปครับผม เดี๋ยวว่าค่อนข้างอ่าโอเคเลยนะครับ เราไม่ชนะเหรอชนะแล้วนี่ อ่า เข้าไปข้างใน นี่ไงกำลังฝึกอยู่นะครับมีอาจารย์อยู่นะครับนี่ปรมาจารย์อยู่ในนี้เองนี่ครับเขากำลังนั่งรอเราอยู่นะผู้ชม
来者不善。
<laughs> มาสู้กันหน่อยคุณปู่
原来
คุณปู่
你既打破了规，
เฮ้ยคุณปู่ว่าไง
据说来，但我奉还要。
โอเค มาสู้กันหน่อยครับ หืม โอ้โหเรานี่เก่งกับผู้หญิงคนแก่เขาไม่สู้อ่ะ ไม่สู้อ่ะ โหเสียเวลา มาทางนี้ดิ เราต้องเปลี่ยนจุดไปแล้วนะครับ โอ้ my god เราได้แค่นี้เหรอเรามาได้แค่นี้เหรอเราอยากสู้กับคุณปู่นะครับ โอเคแล้วก็ออกประตูไปนะครับก็มีการโหลดฉากประมาณนี้นะ อ่ะโอเคปิดตัวนี้ไปก่อน ก็ถ้าใครสนใจเกมประมาณนี้ก็ลองดูกันได้แต่ผมบอกก่อนนะว่ามันเข้าค่อนข้างยากนะครับสำหรับเกมนี้นะใครไม่รีบก็รอมันเปิดเวอร์ชันที่มันเข้าง่ายๆก่อนแล้วกันเนาะสำหรับวันนี้ฝากท่านผู้ชมไว้เพียงเท่านี้แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ